สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา บอกข้อสงสัยนะครับว่าทัตสึมากิกับอะตอมิกเนี่ยคนไหนเนี่ยแรงกว่ากันนะครับ คือทฤษฎีนี้เนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับว่า มาเรามาทำความเข้าใจกับ skill ของอะตอมิกกันก่อนเลยนะครับ คือ skill ของอะตอมิกเนี่ย จะโจมตีศัตรูทั้งทีมใช่ไหมห้าฮิตใช่ไหมครับ แล้วฮิตแรกเนี่ยมันจะมีโอกาสติดบทขยี้ นะครับ คือ จะได้รับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ สมมุติว่าอะตอมิกเนี่ย ฟันติดบทขยี้แบบทั้งทีมเลยนะครับ ก็คืออีก สี่ฮิตเนี่ย damage ของอะตอมิกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างจาก ทัตสึมากินะครับ ของทัตสึมากิก็คือ จะ ต่อศัตรูทั้งทีมใช่ไหมครับ แล้วมันจะติดสถานะ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ติดสถานะเสริม damage ใช่ไหมครับ ก็คือสถานะกระดูกหักเนี่ยมันจะติดแค่ฮิตสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันจะประสิทธิภาพในการ damage เร่งขึ้นก็จะ ไม่ดีเท่าของ อะตอมิกนะครับ คือสรุปก็คืออะตอมิกเนี่ยแรงกว่าแน่นอนครับ ไม่เชื่อก็นั่นแหละครับ